วันนี้จะมารีวิวรถ 10 ล้อเทรลเลอร์ Isuzu Rocky FVM นะครับ 195 แรง คันนี้เป็นเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปขึ้นรถ แมคโครนะครับ ขึ้นได้ 120 130 ขึ้นได้นะครับผม รถสวยๆที่ร้านนะครับ ราคาเบาๆ ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ 0933258446 นะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดตกแต่งภายใน เช็คระบบเบรกระบบไฟเช็คจุดรั่วซึมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยๆที่ร้านนะครับ ยังมีให้เลือกชมอีกเยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ